อย่าดูหมิ่นชาวนาเหมือนดังตาสิง เอาผืนนาเป็นที่พำนักพักพิงร่างกาย
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังเป็นเหมือนดิฉันไหมคะ ฟังเพลงกลิ่นโคลนสาบควายครั้งใด อดนึกถึงชีวิตคนไทยในต่างจังหวัดไม่ได้ทุกครั้ง คุณสมชาย กรุสวนสมบัติซึ่งรู้จักกันดีในนามของซูมแห่งคอลัมน์ซูมเหหะพาที หน้า5หนังสือพิมพ์ไทยรัฐ ในฐานะเด็กต่างจังหวัดคนหนึ่งคือจังหวัดนครสวรรค์ คุณซูมบอกกับดิฉันว่า เพลงแรกที่ติดหูก็คือเพลงนี้แหละค่ะ
เขามิได้อุทธร เทิงทักทายมีควายเคียงนอนสาบควายกลิ่นโคลนเคล้าโชยอ่อนยามนอนหลับแล้วใฝ่ฝัน
แต่แล้วเมื่อวันคืนเปลี่ยนจากเด็กต่างจังหวัดกลายมาเป็นนักเรียนในเมืองกรุง ที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา รสนิยมก็เปลี่ยนไป คุณซูมบอกค่ะว่าเพื่อนมีอิทธิพลอย่างมากต่อรสนิยมด้านเสียงเพลง
พอมาเริ่มเรียนหนังสือขึ้นชั้นมัธยมก็จะถูกอิทธิพลของเพื่อนๆที่ครอบงำนะครับเขาก็จะฟังเพลงของสมัยนั้นก็เรียกว่าลูกกรุงใช่ไหมครับเพลงของสุเทพของชรินทร์และก็ของนฤทธิ์อารีเนี่ยนะฮะมาสามคนนี้ก็จะเป็นเพลงที่เราก็พอร้องได้ถ้ามีเพลงของสามคนนี้ก็จะร้องได้นะครับแล้วก็รู้สึกว่าที่ยังจำได้ก็มีอย่างเพลง ท่าเทวีอะไรนะครับบุญฉันมีแต่คงไม่ถึงอะไรเนี่ยนะฮะก็จะชอบมาก
บุญฉันมีแต่คงไม่ถึงฟ้าจึงไม่เวทนา คอยเฝ้าแต่คอยทุกคราดวงจันทราไม่ลอย เลื่อนมาใกล้เรา
เพลงท่าเทวีเนี่ยจะยังไงก็ยังคิดว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่มีความหมายนะครับแล้วก็เป็นเพลงที่ชอบมากเพลง ที่เขาบรรยายถึงว่าผู้หญิงคนหนึ่งที่เขารัก ชรินทร์ นันทนาครเขาร้องดีเหลือเกิน
แม่เงารู้หรือเปล่าว่าเรา นี้ช้ำชอกหรือดี เธอเป็นดอกฟ้า
เมื่อถามว่ามีความหลังอะไรฝังใจเกี่ยวกับเพลงนี้เหมือนกับคุณชรินทร์นันทนาครหรือเปล่า คุณซูมปฏิเสธค่ะ
คิดว่าคงไม่มีนะฮะแต่ว่าก็เป็นธรรมดาของ เด็กหนุ่มเนี่ยนะฮะจะต้องพยายามสร้างจินตนาการว่าชอบคนนั้นชอบคนนี้และคนนั้นคนนี้ก็อาจจะสูงกว่าเรารวยกว่าเราเป็นอาจจะเป็นลูกเฒ่าแก่ในจังหวัดอะไรทำนองนั้นนะก็พยายามฝันไปท่านเองแต่คิดว่าคงไม่ถึงขนาดที่ว่าจะเป็น ดอกฟ้าหรืออะไรกับ คนเดินดินอะไรอย่างที่คุณจรินคงไม่ถึงขนาดนั้น
สมัยเรียนอยู่ที่เตรียมอุดมนะคะ คุณซูมีเกร็ดเกี่ยวกับเรื่องเพลงที่สนุกทีเดียวค่ะ
มาเรียนที่โรงเรียนเตรียมที่กรุงเทพนี่ ก็จะมีความรู้สึกว่าอยากหาอะไรที่เป็นเอกลักษณ์ของเรานะครับเวลามีงาน รื่นเริงงานเลี้ยงของห้องอะไรต่ออะไรเนี่ยทุกคนก็จะต้องออกไปแสดง เราก็เลยมาคิดว่าถ้าเผื่อเราร้องเพลงพวกอย่างเมื่อกี้เนี่ยพวกเพลงลูกกรุงเพลงสุเทพชรินเนี่ยมันก็ธรรมดามันไม่เป็นเอกลักษณ์ ก็เลยไป ซ้อมเพลงประเภทพวกเพลงแหล่อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็เลยไปซ้อมแล้วครับเวลาขึ้นไปแสดงก็ให้เป็นที่เซอร์ไพรส์ของเพื่อนๆก็ยังจำได้ว่าเป็นร้องเพลงพวกเพลงแหล่เพลงกลอนลิเกอะไรของพรพิรมฮะจำได้ว่าเพลงดาวลูกไก่
จน มีตากับยายสองคน ปลูกบ้านอยู่บนเชิงเขา แกเลี้ยงแม่ไก่อู มีลูกอยู่7 ตัว เช้าก็ออกริมรั้ว จิกกินเม็ดถั่วเม็ดข้าว
ตอนที่คุณซูมร้องเพลงแหล่เพลงลูกทุ่งตอนนั้นก็เพื่อจะให้เพื่อนจำได้เร็วขึ้นไม่ได้มีอะไรพิเศษไปกว่านั้นแต่ตอนหลังกลับไม่ใช่นะคะโดยเฉพาะสมัยที่จบจากคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และไปเรียนต่อระดับปริญญาโทที่สหรัฐอเมริกาคุณซูมบอกว่าตอนนั้นกลับมาชอบแล้วก็ผูกพันกับเพลงลูกทุ่งมากขึ้น
เวลามีเหยี่ยวเฉียวโฉบ
จริงๆแล้วสิ่งเหล่านี้มันหล่อหลอมอยู่ในตัวเราซึ่งจริงๆเราเป็นคนบ้านนอกเป็นเด็กลูกทุ่งอยู่แล้วแต่ว่าในช่วงที่เราเติบโตมาหรือพยายามที่เราเรียนมาเนี่ยมันเหมือนกับว่าเราจะฝืนจะปิดบังตัวเองกำลังจะแสวงหาอะไรใหม่ๆเราก็พยายามคิดว่าเราไม่ใช่ คนลูกทุ่งว่างั้นเถอะนะครับเราก็จะต้องฟังในสิ่งที่คนที่เขาที่อื่นฟังกันเพื่อที่เราจะได้เป็นคนกรุงแต่พอเรามาเรียนต่างประเทศมาอยู่ต่างประเทศเนี่ยมันจะมีความเหงามีความว้าเหวแล้วก็มีความเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นในสุดมันก็ต้องกลับไปสู่ความเป็นตัวเราเองนะครับนั้นจะมีความรู้สึกว่าฟังเพลงลูกทุ่งโอ้โหฟังแล้วมันซึ้งก็เลยทำให้ตั้งแต่นั้นมาเนี่ยก็หันมาชอบเพลงลูกทุ่งค่อนข้างมากนะครับแล้วพอกลับมาเมืองไทยก็เลยกลายเป็นคนที่ฟังเพลงลูกทุ่งอีกคนหนึ่ง
พี่จากบ้านนาไป5-6 ปี มาเยือนคนดีด้วยความคิดถึง
ชอบมากๆก็คือเพลงรักเก่าที่บ้านเกิดนะถามว่าทำไมถึงชอบก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเพราะเพลงนี้เนี่ยเขาบรรยายไปสู่ความหลังเพลงนี้เขาคล้ายๆเล่าให้ฟังว่าสมัยก่อนที่บ้านมีอะไรนะครับท้องนาเป็นยังไงลำประโดงเป็นยังไงก็เลยทำให้ความรู้สึกก็เลยชอบเป็นพิเศษ
เคยเล่นน้ำในลำปะโดง พายเรืออีปองเก็บดอกสโน
ลุยน้ำลุยโคลนหาปูหาปลาจำได้ติดตาแต่เล็กจนโต แทบร้องไห้โฮ ใจหายเสียดายการดา
คุณซูมยอมรับอย่างเต็มปากเต็มคำค่ะว่าเพลงลูกทุ่งนั้นคือเพลงในหัวใจ
ถ้าถามว่าอะไรที่มันอยู่ในใจในสุดเราก็ค้นพบว่ามันน่าจะเป็นไอ้ลูกทุ่งนั่นแหละนะครับเพราะว่าสิ่งนั้นคือเป็นตัวคล้ายว่าไม่ว่าจะเป็นยังไงถ้าอยู่ในอารมณ์ที่เป็นของเราตัวคนเดียวตัวเราเองแล้วเนี่ยเราจะบอกออกมาว่าเราชอบเพลงลูกทุ่งนะครับเพราะฉะนั้นตรงนั้นก็คิดว่านั่นคือความชอบที่แท้จริงนะครับ
หลังจากรับราชการมาเกือบ 30 ปี จนตำแหน่งสุดท้ายเป็นผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ หรือที่เรียกกันสั้นๆว่าสภาพัฒน์คุณซูมก็เกษียณอายุตัวเองเมื่อ 3 ปีก่อน มาเป็นนักสื่อสารมวลชนเต็มตัว และช่วงนี้เองค่ะ ที่คุณซูมบอกว่ามีเวลาฟังเพลงน้อยลง วันๆฟังแต่ข่าว แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังมีดนตรีในหัวใจ และปลดปล่อยออกมาทุกครั้งที่มีโอกาส
ถ้าว่าเป็นเวลาเมื่อไหร่ก็คงจะนั่นบ้างเช่นเวลาอาบน้ำหรืออะไรหรือว่าอย่างที่บางทีเนี่ยอย่างสมมุติว่าเรามีโอกาสได้ไปต่างประเทศอีก เวลาเราไปเดินคนเดียวเนี่ย บางทีเราก็อดที่จะร้องเพลงไม่ได้นะฮะแล้วก็เราจะนึกอะไรออกมาร้องได้ท่อนละนิดท่อนละหน่อยก็จะร้องเหมือนก็เดินร้องไปคนเดียว โดยที่ไม่สนใจใครเพราะเขาก็ไม่สนใจเรา
คุณผู้ฟังล่ะคะวันนี้ร้องเพลงให้ตัวเองฟังบ้างหรือยัง ต้องลากันแล้วล่ะค่ะ และเราคงต้องลากันด้วยเพลง เก็บตะวันของคุณอิทธิพลังกูล ซึ่งคุณซูมบอกว่าเป็นเพลงสมัยใหม่ที่ชอบที่สุด
มันชอบอะไรหลายอย่างในเพลงนี้นะไม่ใช่ชอบว่าเป็นพรรคความหวังใหม่นะแต่ว่าชอบเพราะว่ามันมีอะไรในเพลงนี้นะ
เก็บตะวันที่เคยส่องฟ้า
คุณสมชายกรุสวนสมบัติหรือคุณซูมแห่งไทยรัฐค่ะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ
เก็บพลังเก็บแรงแห่งแสงยิ่งใหญ่ รวมกันไว้ให้เป็นหนึ่งเดียว เก็บเอาการเวลาผ่านเลย สิ่งที่เคยผิดหวังช่างมัน หนึ่งตัวตน หนึ่งคนชีวิต แสนสั้น เจ็บแค่นั้นก็คงไม่ตาย ธรรมดาเวลาฟ้าครึ้ม เมฆมน พายุฝนอยู่บน ฟากฟ้า คงไม่นานตะวันสาดแสงแรงกล้า ส่องให้ฟ้างดงาม หากตะวันยังเคียงคู่ฟ้า จะมัวมาสิ้นหวังทำไม เมื่อยังมีพรุ่งนี้ให้เดินเริ่มใหม่ มันคงไว้ดังเช่นตะวัน